Play Park.
ส่งยิ้มให้ความทรงจำดีๆที่มีให้กัน ในวันที่สองเราไม่มีวันจะคืนกลับมา ส่งยิ้มให้กับความฝันของเราที่เคยตั้งใจจะไปให้สุดปลายฟ้า แต่แล้วก็พังทลาย ต่างเคยต่างมั่นใจว่าความรักต้องแสนงดงาม ไม่ได้เพื่อใจให้กับความไม่เดียงสา กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร เมื่อรู้ในความหมายของน้ำตา แม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกราไม่ใช่ความผิดของใคร แค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจ ความรัก
Remix by ดี เจ โจ Remix
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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 
เฟรนลี่ อินดี้ ไทยแลนด์
ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากทียี่สิบหก
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า